ท่านใดมาด้วยกันนะครับ ให้จับมือกันเอาไว้นะครับ คนไหนมาด้วยกันนะครับให้จับมือกันเอาไว้นะครับ
เป็นไงแล้ว ไม่อุ้มไหม
ครบยังเอ่ย
อุ้มไหม อุ้มก็ได้เดี๋ยวเราซัดอ่ะช่วยกันเติมพลังให้หมดก่อน เราจะทิ้ง หมดยัง
อ๋อใช่ครับ <laughs> เพราะว่าคุณแอลชอบในที่ชื้นแฉะนะฮะ ตรงไหนแห้งไม่ชอบ ตรงไหนแฉะแฉะนี่ยิ่งชอบนะครับ บางทีไม่แฉะก็ยังมีวิธีทำให้แฉะได้นะครับ
เดี๋ยวหนูอยู่นี่ก็ได้นะลูก
แผนกช่างไฟนะครับ แผนกช่างไฟเครื่องไฟนะครับ ยังไงเตรียมเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับ ช่างไฟ คุณตีนะครับ เครื่องปั่นไฟเรานะครับ ยังไงเตรียม เดี๋ยวมืดปุ๊บมืดเลยนะครับ ที่นี่นะฮะสังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับ
รับทราบครับ น้ำมันพร้อม
น้ำมันพร้อม
ทุกอย่างพร้อม
2 ลิตร
หกหก
<laughs> นะ2 ลิตรที่ว่านี่ก็คือมันกินประมาณ ชั่วโมงละ2 ลิตรพอดีนะฮะเราจะเปิดไฟแค่ชั่วโมงเดียว <laughs> แล้วก็หมดนะครับ อุปกรณ์สื่อสารท่านใดถ่านหมดแบตหมด ชาร์จได้นะครับ นะฮะแบตหมดถ่านหมดนะครับชาร์จได้